มามาสิจับ
สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เราเป็นคน
อยู่บ้านนางสนีคือเก่าพี่น้องเอ้ย ท้องเป็นเหตุ สังเกตได้พี่น้องเอ้ยโพดโพว่าท้อง มาหากันเพราะว่าพากันขืดอยาก อ้าวแม่นพระระบาดนี่ ตายพี่น้องเอ้ย โผล่มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นำกันมา
นี่แหละคือข่าวดีพี่น้องในคลิปของเฮามีข่าวดีเขาหลายปนกัน อยู่ใช่อีกแล้วผู้หนึ่งนะ ป้าดพี่น้องเอ้ยน้องบิวบุกคนบ้านสนีป่าพี่น้องเจิงบ่
ครั้งแรก
โหด
ครั้งแรกที่นั่งเห็น
ครั้งแรก อันขี่รถอีห้างบุกขี้ต้มมากระเป๋าตาย แถมถือถาดหนูอีกบ่บ่ยอมใส่ธงอีก
โยกนะ
เฮากินมาน้ำยังหยอดจะ
จะแม่นสะอาด
เหี่ยวมาน้ำตา
มาพี่ลูกมาพี่
นึกว่าถาดเพียงแค่คนจม
บิวมาพี่ลูก
เจ้าก็เห็นว่า
เห็นพ่อก็จะน้องเขียน
บ่าว
บ่มีเสือให้ถ่ายบ่คือเปียกเสือนะ
เปียก
เอาอ่ะอนุแบบใส่กระโตตัวเอง
เบิ่งเบิ่งอันดีใจอยู่ได้มาบ้านเอื้อสนีป่า แม่สนีป่าดีใจ เป็นครั้งแรกเนาะนางได้มาเปิดหูเปิดตาพากันเว้ากันกับนางนัดว่า สิเฮ็ดน้ำกับสิเฮ็ดกระปุ่นกิน เฮ้ยเธอส่วนวันบ่าวตายกับน้องบิวมาแม่ว่ะเว้ากันเพิ่นก็โทรโลดแล้วก็พระทางนั้นก็พากันมาโลด อ่าน ตาย แหน่เบิ่งเด้อ ฮอดบ่30 40กิโล30กว่าๆเนาะ
วัน
เออ30กว่าๆพี่น้องแต่มอนทางพอบ่เป็นตายอีกเลย โอ้ย นี่แหละพี่น้องก็สิเฮ็ดกินกัน แม่น้ำกิ๊กเป็นลูกมือคือเก่าเฮาก็สิไปขัวน้ำหนามานะก็สิปรุงแต่งแล้วก็ แล้วก็กินกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจแห้งมื้อนี้กับลูกสาวมาเยี่ยมยานฮอดอันบ้านป่าว่าสิชวนเพิ่นมื้อเล่นบ้านนะว่าสิไปเพิ่นว่าอยากไปเพิ่นว่า
หักซุ่มเจ้าว่าวผู้บ้านน่ะบ่เนาะ
ไป
คือนะ
ว่าวไป
กิน
กิน
ไปพี่น้องเฮาเฮ็ดกันบ้านนี้
อ่ะเอาซะ
ให้กันเบิ่งหลายๆคลิปเนาะมื้อนี้ก็มีหลายๆคลิปเนาะที่ได้ถ่ายบรรยากาศ
คือบ้านนะบ่นะ
แม่
โอ้ ไปบ่
ป้าเถอะพี่น้องเอ้ย เจ๊กำลังขัวน้ำข้าวปุ้นตอนนี้
โอ้ยหมอกระทะใหม่ มาแต่ไปจับกล้อง
เอาอยู่บ่กะทิ เต็มหม้อกระทะแล้ว
กระทะน้อย
หม้อก็อยากน้อยโพด
กระทะโต๊ะเจ้าขวานนะ ขวาน
มาให้กำลังใจแม่ใกล้ๆนี่โอ้ยแก้มแดงอ่องต่องขึ้นกับแม่ค่ะ
หาจิ้มดิ้มอยู่นะสู้โพด
แม่น
พระเจ้า
กำลังพากันเฮ็ดพี่น้องเอ๋ยผู้หนึ่งก็ตองก้าง
ไอ้พ่อ
ซอยกันป้าหลดดีหลดดีหลดดี
มือจุ่มไม่แล้ว มือจุ่มลงไปแล้ว
ปากกัดเลย ใส่ผงนัวลงไปบัดนี้ ทู
ผงนัวผงแซ่
ของแซ่บของนัวพี่น้องเอ้ย
เดินบินอยู่ไสเนาะ
ซื้อมาครึ่งโลพี่น้องบ่ได้ใส่เบิด
ครึ่งโลแต่บ่ได้ใส่เบิด
เดินบินอยู่ไสเนาะ
พอ บ่ใส่นี่กับ
จื้อเด้อเห็ดแบบนี้เด้อบัดอยากเห็ดกินเห็ดกินเอง
สอนไปนำสูตรใด
ใกล้แหละใกล้แหละ
สุดยอดเลยแหละแค่นี้ก็สุดยอดเลย
ความแซ่บความนัว
เอาตามประเดกเยอะใส่ลงไปแล้วบ่
บอกว่าสุดยอด
เออตองลูก
บ่เคยตก
เทใส่มันสิตกประเดก
เฮ้ยน้ำตาลดิจ้ะเฮ้ย
น้ำตาลจ้าน้ำตาล
เอามาไหมเฮ้ย เพราะว่าเขาซื้อแต่แป้งนัวกับ
น้ำบ่ต้อง
รสดีน้ำตาล
มื้อนั้นเขาใส่ถั่วหมู
น้ำตาลก็บ่เคยขาดดอกเพราะว่าเฮ็ดน้ำปะนะ
ประเดก
ลงวัด
สาว
คุมื้อ
คมมาว่าประเดกอันนี้
เมื่อเขาใส่น้องโม่คือใส่ชีพิษคม ชิมดูฮะ เริ่มคมน้ำมันกระหัวเพชรสินะ
คมคมความยาว
ผม
ต้องสำนันเนาะ
เอาไว้
ป้าแดงจำคอมพี่น้อง น่ากินบ่จ้า บานเลย
เออคือน้ำลายใช่ป่ะ
<laughs> หอมหุย
ใช่ไหม
อ๋อเงินกันบ่ฮอดคนละ200ซ้ำ
บ่ฮอด
ได้กินแซ่บเซยเลย
แม่น
ต้องขอบคุณคุณพี่คนสวยนะคะ คุณพี่คนสวยหลายๆฐานเนาะที่ ให้ กำลังใจซุมเฮา
แม่นขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้เจริญรุ่งเรืองสุขุสุคนเนาะ
ตาก็ดังดับ
สุขภาพแข็งแรง
เอาพ่อ
ใส่อีกปลาแดก
สองรอบแล้ว
หอดเว้ย
บานเจียกเผือกเลยพี่น้องเอ้ย กินแล้วแล้วก็ห่อเมื่อผากมัน บานลังสีเขียวนำ
แม่น เอาผักลูกผัก ผัวผักแม่
แม่น
แม่น้องกิ๊กแล้วว่าเราสิบ่ห่อพี่น้องเว้ย ตาตา
<laughs>
ตา
รอพี่น้อง
แล้วสิบ่ห่อว่าซั่น
ว่าลูกสองคนรอถ่ากินอยู่เฮือน
<laughs> นั่นแหละ
อย่ามัน
<laughs> อืม ยังบ่แล้วบ่จ้าตองนะ <laughs> น้ำข้าวปุ้นมาแม่นมันหน่อยไปบ่ละสาวหึ
บ่เผื่อกะทิพอดีแล้วกะทิน้ำเด้อ
กะทิลงไป
มาตอกใส่ แนวตองได้
<laughs>
เอามาขายอีกลูกตัวน่ะ
พ่อบ่ละสาว
ไปขายน้ำด้วย
พ่อบ่ละสาว
กดมันเด้อกดที่ดินเด้อ
เจ้าห้าวันมันบ่ได้นะ
เทลงไปอีก เพื่อความแซ่บความนัวความมัน
ใส่เบิดเลยบ่
ใส่เบิดเลยเนาะสาวเนาะ
อืม สลองต้อนรับลูกสาวอ่ะสัน
ต้องอีกก็ได้ ต้องเอา
<laughs>
ต้อนรับลูกสาวมาเที่ยวบ้านป่าพี่น้อง
ครั้งแรกของนาง
ครั้งแรกเอา
คือสิบ่เคยออกจากบ้านดอกเนาะเนาะลอยเนาะ
ว่าที่ร้านเคยชวนนางมาเปิดห้องเปิดตา คือสิบ่ได้ออกแม่นบ่ตายบ่ได้ไปทางใดบ่ตาย
เอาล่ะ
บ่ได้เคยไปทางใดแล้ว แม่ใหญ่ฮู้อยู่บ่มานี่
โอ้ไม่อยากจะติดลูก
ฮ่า <laughs> แม่ใหญ่ไปตึกสะดุ้งหลักมาบ่นี่
ป้ามันใหญ่บ่ฮู้เลย หมดนอนแล้วสิฮู้อยู่บ่จ้ะ
โอ้แล้ว
มาเข้ามาหน้าไว้บ่สไตล์
น้องลี่ก็ น้องลี่ก็บอก
โอ้
มาเข้ามาหน้าไว้แล้วบ่
คันแม่นมาเบิดสามน่ะ
อ่ะย่อขึ้นเลย
ได้แม่ใหญ่มาบัดบ่เห็นบ่
เอาลูกอ่ะซอยกันซอยไม้ซอยมือลูก
ขัวแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ้า ไก่สิได้งัดกันเลยพี่น้อง รอเบิ่งรอส้มรอแซ่บน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเถื่อที่สองพี่น้องเอ้ยที่ได้มาเฮ็ดน้ำกระปุ่นอยู่บ้านนางชะนีป่า มาเถื่อหนึ่งเยอะ คืองานดองบ่ งานดองแม่น้องอเนยหรืองานดองน้องคำเนาะลืม สุหามาบางหันนะมากับบ่มีบ่บอยมือพ้นตก บ่าวตายกับพ่อกันอยู่ตั้งแต่พุ่นนะพี่น้อง เฮ้อ มือขึ้นเฮือนบ่
เพื่อนผู้ใดงานดอง
เออแม่นบ่
แม่น
มืองานดองน่ะก็มาเฮ็ดอยู่เนาะแม่นๆเสือที่3เสือที่4แล้วมาเฮ็ดน้ำกระปุ่น
เพราะว่าเขามาเขาก็จอดรถอยู่นี่แล้วเขาอยากก็มาพ้นตก
<laughs> แม่นแล้ว
เจ้าก็นั่งอยู่ในเตียง
มา เท่าที่ใส่นี่ ไผสิเป็นคนตักอ่ะตัก
มาตัก
น้องบิวโจมมาบ่เฮ้ยให้โตโจม ตักใส่ มัน
คอยตักลงเลยมันสีฟง
มาแล้วก็ใส่แล้วเนาะเอา สิบ่เต็มบ่ตาย
เบิ่งก่อนใส่เบิ่งก่อน เต็มแหละบ่เหลือ
โก้ย บ่พอมันเงี่ยง
แบ่ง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 
หมอมันเงี่ยงตายเอ้ย
เอามาแบ่งออกน้อยหนึ่ง เผื่อมันปวดเลย เอาหมอหน่อยมาใส่อีกหมอหนึ่ง
หยุดลูกหยุด
นี่ตั้งมาใส่หมอค้างนี่ก็ได้
เฮ้ยเอาใส่หม้อแกงเฮ้ยป้อนหม้อแกงหน่อยเฮ้ย มันล้นแล้วเฮ้ยนี่นะ โอ้ย ล้นเฮ้ยเอ้ย พอเฮาเฮ็ด ซึ่งบักใหญ่นะเตาก็เตาบักใหญ่พี่น้องเอ้ย <coughs> เสียดาย จ้องโจกบ่มีบ่เนาะ
ว่าอันนี้ครับ ธรรมดาเอาถ้วยครับ
โอ้เหี่ยๆแล้วลูกเสียดายเอา เฮาก็ขังมันต่างหากเนาะก็ใส่น้ำหนาเนาะตัวนั้นเนาะ ได้จึงเบิ่งสีหน้ามันพี่น้องเอ้ยมันบ่ทันขึ้นมา เพราะเหี่ยไปหลายหยดแล้ว ยกถ้วยลงมาแล้ว
ฮะ
โอเคขะรดมึงดูลูก
พยายามเลย
เฮ้ยบักพริกมันบ่แดงบักพริกซูโตนะเฮ้ย แล้วก็เอามาใส่นี่อีกแล้วไปใส่ต้นน้ำเด้อตาย จงมาใส่ต้นน้ำ
แม่นอะไรมาพริกบ่แดง
เออเอาไปใส่ต้นน้ำมันเออโอเค บักพริกบ่แดงพี่น้องเอ้ย หน้าตาก็สิประมาณนี้ล่ะ ล้างลงเลยเหรอเด้อ เสียดาย พ่อใหญ่เพิ่นสิจับไก่เฮาเฮ็ดน้ำกระปุ่นพี่น้องเอ้ย เว้าเนาะไก่ละแพง โถหยาดเสือหยาดมอนก็ทางนั้นก็ได้
สมมาหยาสมมาหยาพี่น้อง
สิไปสมาหญ้า
แม่รอรุ่นต่อไป
<coughs> ว้ายตาย
ไว้
แถวแขบมันเฮ้ย
เนาะ เจียเจีย
บ่แม่นเจียได้บ่ เอาพานไปปิดเด้อลูกให้มันผดแล้วก็กินได้บัด แล้วเราก็ข้างตัวนี้ไว้ นี่พี่น้องเอ้ย
ลุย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 
ยั่วๆแซ่บๆ บ่แดงไปได้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือผักห้ามันบ่เฮ้ย3อย่างบ่เฮ้ยหรือสี่
แม่น3-4 อย่าง
สี่อย่างผักเสริมถั่วงอกแล้วก็บักหุ่งแล้วก็กะหล่ำพี่น้องเอ้ย
แม่น
นางสนีจัดการลงมาจากข้างบนเฮือนครัว
สบายดีพ่อแม่พี่น้องแม่น
ข้างบนเฮือนครัว
อยู่นู่น
อันสุดหรูของยายจื้นพี่น้องเอ้ย
ไปดาววิวโคตรดีเลยนะ
<laughs> อยู่โคตรดีเลยขึ้นไปหันนะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวลงไปกระเทียนถุงหน้าอย่างนี้เลย
จ้า
เอ้าหัวจับอีห่าตาย เสือกับบนงแล้วมั้ง
มันก็หนาวแล้ว นุ่งห่อเสือ โคตรแล้วพี่น้องเอ้ยตีงยุ่ยยุ่ยแล้ว ก็จะได้ลาคลิปมาเพียงตอนนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวไปพอกันคลิปงัดเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามาลุ้นกันว่าไผสีเบิ้ลจักถ้วยจักถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ
สะพดลงหลวงใช่ไหม
พี่น้อง โป้งเลยเฮ้ยตายเอ้ยมาโป้งตาย โป้งแล้วก็เอาตัวนั้นมาโปะข่างไว้ตัวหาตักออกนะ พอ พี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆคำติชมคำบอกคำสอนพี่น้องจ้า
ไปดีพี่น้อง
จ้าสบายดี